มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้เป็นอ่อมซี้นนะครับพี่น้อง อ่อมเนื้อใส่กะหล่ำ แล้วก็ใส่ผักอีเลิศหอมๆนะครับพี่น้อง มา บ่ว่าหลายพี่น้อง มา มากินข้าวแซ่บๆกันครับ อ่อมซี้นงัวใส่ผักอีเลิศพี่น้อง เบิ่งผักอีเลิศ อื้อหือ คุยเอาตับจักบาทพี่น้อง หอมผักอีเลิศดีครับพี่น้องเอ้ย หวานกินอ่อมน่องงัว มาเด้อครับพี่น้อง มาเด้อครับ สู่ผู้สู่คน มากินข้าวนำกันครับ อ่อมซี้นงัว ใส่ผักอีเลิศหอมๆ มาพี่น้องมา มื้อนี้เฮ็ดอ่อมเนื้อนะครับ อ่อมเนื้อใส่กะหล่ำ ใส่ผักอีเลิศนะครับพี่น้อง โอ้โห แบบข้นๆเลย น้ำเจาะ ไปกินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อบัดพี่น้อง อ่อมซี้นมื้อนี้ โอ้โห มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้เป็นอ่อมซี้นนะครับพี่น้อง อ่อมเนื้อใส่กะหล่ำ แล้วก็ใส่ผักอีเลิศหอมๆนะครับพี่น้อง มา บ่ว่าหลายพี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆกันครับ เคลียร์พื้นที่จักหน่อยพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ มา ปั้นข้าวจักบาทก่อนพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับพี่น้อง มาเด้อครับ มากินข้าวแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ กินข้าวเบิดปั้นนี่ก็พอแล้วครับพี่น้อง กินข้าวเบิดปั้นนี่ก็พอแล้วพี่น้องมื้อนี้ นี่ มา มากินข้าวแซ่บๆกันครับ อ่อมซี้นงัวใส่ผักอีเลิศพี่น้อง เบิ่งผักอีเลิศ อื้อหือ คุยเอาตับจักบาทพี่น้อง หอมผักอีเลิศดีครับพี่น้องเอ้ย หวานกินอ่อมน่องงัว คุยเลยครับพี่น้องเอ้ย น้ำแบบพอเจาะ เอาช้อนมาซดน้ำมันจักหน่อย โอ้โห นัวเป็นนัว ขมอำลำจักหน่อย มาเด้อครับพี่น้อง มาเด้อครับ สู่ผู้สู่คน มากินข้าวนำกันครับ อ่อมซี้นงัว ใส่ผักอีเลิศหอมๆ ใส่คำบักใหญ่ๆกันพี่น้อง นัวดี หอมผักอีเลิศกับพร้อมกันพี่น้อง คุยกันไม่ไง ใส่น้ำแบบเอาเจาะแบบ ใส่น้ำแบบเอาเจาะแบบ เอาแบบคุยพอดีพี่น้องเลย แบบคุยแซ่บๆ สดกันนะพี่น้องครับ สดเอาน้ำจักบาดกันนะ ลองคอ แข้วเริ่มห่าง เริ่มกินหยัง กิน <coughs> แข้วเริ่มห่าง เริ่มกินเนื้อยากแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าแข้ว นัวเป็นนัว นัวเป็นนัวพี่น้องเอ้ย พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ ได้หยังกินข้าว ก็คอมเมนต์มาครับพี่น้องเอ้ย เพื่อมื้อหน้าได้หามาเฮ็ดกินคือกัน มันรส น้ำมันหน่อยเจาะคนๆ กินตีนก็อยากติดแข้วพี่น้องเอ้ย แข้วห่าง ปีนี้ฟ้าวกินไปก่อน ปีหน้าไว้ไปจัดแข้วพี่น้องเอ้ย แข้วมันห่าง กินซี้นนี่บ่ เข้าติดแข้วสุดจ้ะ นี่คำบักใหญ่พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยนะครับพี่น้อง อ่อมเนี่ยมันจั่งแบบข้นจักหน่อย บอกเลยว่าได้การพี่น้อง แซ่บนัว ขมอำลำ หอมผักอีเลิศ 30 กีบ เอามาใส่ในอ่อมนี่ บอกเลยพี่น้อง ยำปัดๆดีครับ ขมอำลำดีครับพี่น้อง ขมแบบกำลังดีกำลังแซ่บว่าไงซะ ไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปพ้อกันใหม่กับคลิปหน้า EP หน้าครับ เบิดเข้าไปปั้นบักใหญ่หนึ่ง แซ่บครับ อ่อมซี้นมื้อนี้ นัวเป็นนัว ไปอีกคำกันนะพี่น้อง พอกระเทือนไปเหลือหน่อยหนึ่ง ใส่จะคำสองคำกันนะพี่น้อง เหลืออยู่น้อยหนึ่งนะ นี่ โอ้ ข้าวเหนียวคุยคำบักใหญ่ๆ สุดยอดพี่น้อง ซอยจุก็กินแล้วพี่น้องเอ้ย ซอยจุก็กินแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยมาชวนพี่น้องกินอ่อมซี้นนะครับพี่น้อง ใส่ผักอีเลิศหอมๆ สุดยอด ขมลำๆ ดีครับ โอ้ย อ้าย อันนี้จักบาทกันนะพี่น้องเอ้ย พอกระเทิน โอ้ย นัวแซ่บหอมผักอีเลิศ แล้วก็ขมจักหน่อยหนึ่ง พอดีครับพี่น้องเอ้ย อ่อมซี้นใส่ผักอีเลิศ ไปพี่น้อง เบิ่งคลิปกันแล้วก็ไปหาแนวกิน มานั่งกินข้าวแซ่บๆเลยนะครับพี่น้องเอ้ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้นำแน่นะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ